สวัสดีค่ะ พามาชมเรือนโบราณ ห้องแถวโบราณ ตั้งอยู่หน้าวัดนิมมานนรดีค่ะ เมื่อก่อนเนี้ย ที่นี่ค่ะ เคยเป็นตลาดน้ำส่วนคลองคลองนี้คือคลองภาษีเจริญ มาจากประตูน้ำบางยาง ผ่านกระทุ่มแบน เมื่อก่อนนี้จะมีเรือโยงใหญ่ๆ จะบรรทุกของมาเช่นหัวหอมหัวกระเทียม ของที่มาจากทางนู้นนะคะมาจากทางนี้ค่ะ แล้วก็ที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่มีสะพานคือคลองราชมนตรี ที่ซ้ายมือที่เห็นนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นคลอง เข้าไปจนถึงบางบอนได้เลย แต่ตอนนี้รู้สึกคลองจะตันแล้วค่ะ ไปได้ถึงไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เดินไปนานแล้ว